ต่อมานะคะ ราศีสิงห์นะคะ มาต่อกันเรื่องดาวเกตนะคะ ต่อมาก็คือราศีสิงห์ค่ะ พื้นฐานของคนราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างตามกระแสตามเทรนด์นะคะ ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างสูงค่ะ พอดาวเกตย้ายเข้ามาเนี่ย คนราศีนี้ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะได้ไอเดียใหม่ๆจากการทำงานนะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งออกไปวัดหรือว่าออกไปสถานที่โบราณนะคะ คนราศีนี้จะแบบว่ามีไอเดียปิ๊งขึ้นมาค่อนข้างมากค่ะ ต่อมาราศีกันนะคะ ราศีกันเนี่ยก็พื้นฐานเป็นคนรักสันโดษ และสันโดษแล้วก็จะเป็นคนที่มีแผนในหัว มีแผนในชีวิตตลอด จะวางแผนชีวิตเสมอนะคะ พอดาวเกตย้ายเข้ามาเนี่ยก็จะทำอะไรตามแผนมากขึ้นนะคะ จะมีความจริงจังกับชีวิตค่ะ ทำอะไรก็จะแบบว่า มีการวางแผนตลอดนะคะ แล้วก็จะไม่ออกนอกลู่นอกทางค่ะ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่แบบว่า ไม่ค่อยเฮฮาปาร์ตี้สักเท่าไหร่ หรือว่าแบบเป็นช่วงที่จริงจังกับชีวิตค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็จะทำจนกว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้นะคะ ต่อมาจะเป็นราศีพิจิกนะคะ ก็พื้นฐานคนราศีพิจิกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะรักสันโดษก็ตาม พอดาวเกตย้ายเข้ามาแล้วนะคะ คนราศีนี้นี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีการ ชีวิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนราศีนี้นะคะ